เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปขำๆหน่อยนะคนดูนะก็คือคลิปเนี้ยคนดูเห็นนี่ไหมครับนี่คือหมัดนะครับนี่คือหมัดนะครับผมเป็นหมัดธรรมดานะครับผมไม่ใช่แบบว่าหมัดที่มีสนับนะครับผมคือไอ้หมัดเนี่ยปกติเนี่ยมันจะต้องไปเล่นห้องไอ้นี่ใช่ไหมโหมดหมัดเลยอ่ะโหมดหมัดเท่านั้นถึงจะเล่นหมัดได้นะครับผมนะนี่เดี๋ยวกดให้ดู <laughs> อ้าวมันไม่มีหมัดวะเฮ้ย เนี่ยมันมีรูปแต่ทำไมกดเข้ามาไม่มีหมัดล่ะโอ้โห นะครับ power หมัดเนี่ยอยู่ที่32นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้หมัดเพียวๆนะครับผมไปไล่ต่อยคนนะครับแต่การที่จะไปต่อยคนได้เนี่ยมันต้องแบบว่า เฮ้ยมันต้องใช้ตัวละครวิกนะครับผมคืออันนี้ผมคิดว่ายังไงต้องใช้วิกนะเพราะว่าตัวละครวิกเนี่ยมันได้เรื่องของวิ่งไวนะครับอ่ะไม่รู้แหละว่าคลิปนี้จะเป็นไงเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวดูดิว่ามันจะเป็นไงนะคลิปนี้นะเดี๋ยวรับชมแล้วนี่คนดูนี่ปกติมันจะต้องไปเล่นห้องธรรมดานะ เอ้ยมันจะต้องไปเล่นห้องหมัดเนาะอันนี้เรามาเล่นในห้องธรรมดานะครับเอ้าโดน ต้องมีคนโดนต่อยป่ะวันนี้ต้องมีคนโดนต่อยเรียบร้อยนะครับ รู้จักหมัดบัวขาวป่ะน้อง อุ้ยโอ้โหใครวะ เดี๋ยว ขออนุญาตยิงบ้างนะครับคนดู จะไม่ยิงเลยมันก็ยังไงอยู่มันไม่ได้มันเห็นแล้วมันแบบ headshot อะยูโดอ่ะ เฮ้ยปัดจริงเฮ้ยหน้าเด้งเฮ้ย ต่อยโดนหน้ากากเด้งไงเฮ้ยโอ้หมวกเด้ง เด้อโอ้อย่าพี่โอ้บาเลตโอ้ยิงโคตรไวเลยบาเลตว่าบอกเลยว่าใครโดนต่อยคลิปเนี้ยซวยหมดจริงๆ โอ้โหขอบคุณ เรียบร้อยบอกแล้วใครโดนต่อยคลิปเนี้ยซวยหมด ซวยจริงซวยจริงซวยจริง <laughs> เล่นหมัดแม่งต้องต่อยหัวไปเดี๋ยวต่อยคลิกขวาบ้างเด้อแต่ผมเป็นคนที่ถนัดเวลาเล่นหมัดอะเวลาผมต่อยอะผมชอบคลิกซ้ายมากกว่านะไม่ค่อยชอบคลิกขวาสักเท่าไหร่เพราะว่าคลิกขวาผมไม่แม่นไง แต่คลิกขวาเนี่ยถ้าต่อยโดนเนี่ยคือมันจะชัวร์นะมาดู นี่ คือคลิกขวาเนี่ยถ้าต่อยโดนเนี่ยแบบว่า มันจะแรงกว่าคลิกซ้ายอยู่แล้วล่ะ แต่แบบบางคนเนาะแบบคลิกขวาแม่นหัวจัดๆอ่ะก็มีนะ แต่ผมไม่แม่นเนี่ย คลิกซ้ายมันอาจจะน้อยหน่อยก็ดู โอ้เรียบร้อยจบเลย เพิ่งเห็นว่าหน้ากากหัวตัวเองเด้งนี่เล็งหาใครหรอครับพี่ เอาเลยนะหนึ่งเอาไปเลย one hit นะฮะ one hit ตัวเมื่อกี้แต่มันต่อย2ทีนะ ผมว่าห้องสไนเนี่ยมัน มีโอกาสที่จะใช้ต่อยคนได้นะ ผมว่ามันค่อนข้างสูง นี่ไปไหนมาครับพี่ AFK มาเหรอพี่ มาดิเลยเอ้ย เฮ้ยต่อยมันเลยเอ้ยยิงมันเลยนี่เราก็ต่อยมันเหมือนกันเลย นี่ เออบ้านเราเอ้าโอ้โหสรุปหันมาเห็นกูอีก หันมาเห็นผมอีก ไม่มีใครเห็นจริงอ่ะตรงเนี้ยโอเคตายสวยโอเคเราก็ตายสวยเหมือนกันนะครับ
Red team win.
ก็12 คิวนะครับ มันก็คงจะ แบบว่าปั่นศัตรูไม่ใช่น้อยนะครับอ้าวสลายมา สลายคนเนี้ยไม่เหมือนสลายคนอื่นนะครับปกติสลายคนอื่นเนี่ยจะมาแบบ ว่าถือซองมาแบบตึงๆนะแต่สลายคนเนี้ยมาแบบกินเกลียนนะ you know นายคิดว่านายเป็นเพื่อนเราใช่ไหมล่ะไอ้พวกแต่คิดว่าเป็นพวกเดียวกันใช่ไหมล่ะตัวเมื่อกี้ นี่ไงนี่ไง นี่ไง เฮ้ยอย่าเด้งดิวู้ดาบ lightsaber ชิบหายโอ้ยดาบ lightsaber แล้วดาบ lightsaber ผมหมดแล้วด้วยนะตอนนี้ <laughs> มาถึงก็สามหัวแล้วนะคนดู เฮ้ยโอ้ นี่ เดี๋ยว เราเอาแกไปดีกว่านะเอาเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหคุณดูโอ้โหคุณดู ทำอะไรครับพี่ทำอะไรครับ ตอนนี้ก็ปากดีไปก่อนเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็โดนแล้วไปคนดู ตอนนี้เราก็ปากดีไปก่อนนะ โอ้ไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่ชอบเลยทำไมหน้าต้องมาเด้งนะไม่ชอบเลยนะรู้เปล่า โอ้โหยิงรัวจังเลยนะเราอ่ะนี่ยิงรัวนะก่อยิงรัวนะก่อ ผมจะโดนดาบเลยเซเบอร์ตะกี้เนี่ยเฮ้ยอยา เฮ้ยไม่โดนล่ะ โอ้โห มาเดี๋ยวใช้ไอ้นี่บ้างละเดี๋ยวใช้สไนยิงบ้างนะครับแต่ยิงของเรานี้อาจจะยิงไม่ต้องเอาตายนะเพราะว่า จะได้ลดเลือดศัตรูไปเนาะจะได้แบบต่อยง่ายๆขึ้นนะครับไม่งั้นนี่มันแบบ มันจะยาก เราเล็งแต่หัวอย่างเดียวนะมันก็ลำบาก นี่ โอ้โหเนี่ยดาบ lightsaber เนี่ยเห็นปะ โอ้มันอันตรายอ่ะใช่ดาบ lightsaber อ่ะ มันอันตรายอ่ะรู้ว่าเปล่า นี่เลยครับแก๊สไปครับ <laughs> ปั่นชิบหายเลยพูดถึงอะ เอ้ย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  ไม่จริงหมัดเรามันยังแบบไม่พอนะมันยังแรงไม่พอมันต้องไปฝึกกับนะครับพี่บัวขาวของเรา หมัดนี้มันต้องไปฝึกกับพี่บัวขาวมันจะต่อยแรงขึ้นนี่เอาแก๊สไป แตกแล้วเร็วดิแก๊สอ่ะ นั่นแหละ อุ้ยขอบคุณเพื่อนเรานะครับใครมันลดเลือดให้เราอะ สวยทำดี ขอยิงบ้างดีล่ะ โอ้ยนี่แน่จะทำอะไรดาบ lightsaber เหรอดาบ lightsaber เหรอ นี่ headshot อะ you know โอ้โหโดนปะวะ นี่อะไรมันจะไวเท่าหมัดได้ยังไงวะ ฮะ นี่ <laughs> มาแล้วมาแล้ว นี่แหละคนดูผมถึงได้เอาตัวไอดอลมาถ้าตัวธรรมดา102ผมว่ามันไม่ทันปะ เฮ้ยโอ้โหจบเลย โอ้โดนดาบ lightsaber แต่จริงๆอ่ะถ้าเจอกระดาบ lightsaber เนี่ยมันไม่น่าวัดอยู่แล้วนะคนดูพูดถึงอ่ะมันไม่น่าวัดอยู่แล้วล่ะ ไม่คนละเรื่องเลย นี่ แตกสักทีสิครับ นี่ พอดีตัวผมเอ้ยผมโดนฟันไม่ใช่เหรอทำไมเลือดไม่ลดอ่ะ เฮ้ยอันนี้พูดจริง เชี่ยมันเก็บบั๊กไป ทำไมทีนี้กูต่อยไม่โดน หลบครับหลบครับพี่หลบครับ เรียบร้อยโอเค นี่เลยเอาไป นี่เลยหนึ่งนัดโอ้โหกูโดนเซอร์ไพรส์ตรงนี้ต้องรีวิวหมัดแน่ๆไม่ได้มารีวิวคลิปนี้มาเกรียน ไม่มีรีวิวแล้วกันแหละเบื่อแล้วรีวิว เอาไว้รีวิวของใหม่ๆเลยของแปลกๆพอนี่ของมันไม่ใหม่นะนี่มันของมันยังเก่า เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยตอบแป๊บนึงขอเล่นก่อนมันสมาธิในการเล่นมันต้องมาไปนี่หลบหลบ หลบนี่มาแล้วจุ๊บปุ๊บหลบหลบหลบครับผมเป็นไงล่ะครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหบาเล surprise motherfucker เฮ้ยเอาดีชนะว่ะคุณดูเฮ้ย นี่มันคือนะครับพลังของทีมเรานะครับ ดู The Best Assist ด้วยอย่างน้อยเราติด The Best Assist แล้วก็โอเคแล้ว เฮ้ยมารอบท้ายแล้วตาท้ายแล้วคนดู ไปไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นจงไม่เห็นโอ้โห สามาแบบด้วยความที่แบบ มั่นใจสุดๆ เราอุตส่าห์ ทำมาขนาดนี้อุ๊ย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 สวยครับขอบคุณครับขอบคุณที่บาเลตครับผม มาเด้มาเด้หน้าเด้งหน้าเด้งโอ้โหหน้ากากเด้ง นะครับหน้ากากเด้งแต่แบบ คือต่อยเราต่อไปก็ต่อยไม่โดนแล้ว เจ็บแล้วเจ็บแล้ว ยิงแม่งเลยแล้วกัน <laughs> อุ้ยเคียวเลยเหรอพี่มันไม่ใหญ่ไปเหรอ อันตรายอะไรอย่างเงี้ย รอ ตรงนี้อันตราย อยู่ตรงไหนก็ไม่ปลอดภัยนะล่ะคนดูพูดถึงอะ เฮ้ยโอ้โห ว่าห้องนี้มันต่อยยากแล้วป่ะ เฮ้ยอย่าโอ้อย่ามาเหลาอย่างนี้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนหมัดอย่าพลาดแล้วกันเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ <laughs> ทางแชททางซ้ายตกใจกับการเล่นสไนของผม <laughs> ใช่ครับผมไม่ค่อยเล่นสไนครับคลิปนี้ผมก็ไม่ได้เล่นสไนนะเอาจริงๆอะ <laughs> ก็เล่นนิดนึงก็มีบ้างก็แบบ เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ต่อยขนาดนั้นนี่คือแบบไม่แตกอีกเหรอ หัวทำมาจากอะไรวะนะ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน มาดิ มาดิ เฮ้ยอย่าเล่นอย่างนี้พี่อย่าเล่นอย่างนี้อย่าเล่นอย่างนี้ นี่เล่นอย่างนี้เหรอเฮ้ยใครได้ซอมบี้อะไรวะเมื่อกี้โอ้ มันเจ็บช้ำ โอ้สุ่มได้แล้วขึ้นหน้าจออย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยกูแค่เลยเฮ้ยโอ้โห แม่งเล่นพี่ครับมันของใหญ่ไปพี่ เจ็บกับซองมาเยอะ <laughs> ซองออกอีกแล้ว <laughs> จริงเจ็บมาเยอะ เจ็บมาเยอะผมก็เคยเจ็บมาเยอะข้างหน้ามีตัวหนึ่งใช่ไหม หลบอยู่นะเซ่หลบอยู่นะเซ่โอ้โหอุ้ยบาเรียนเลยเหรอเอ้ยมาดิ จะสู้ก็เอานะจะสู้ก็เข้ามานะครับ ไปห้องนี้มัน ไอ้นี่หน่อยวะ เดี๋ยวเลย มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถหรอกนะ ใช่ไหมล่ะเฮ้ยทำไมหน้าเด้งล่ะ ไปแล้วกูไปแล้ว ปุ๊บปุ๊บอ๋อไม่มีไม่มี ยิงได้เลยเอ้ยใครอ่ะ เอาเก็บชิวเลยไม่ได้ดูเลยใช่ไหม กูก็เหมือนกัน กะจะงัดสักที นี่ นี่ หลบหลบหลบ ไม่เห็นก็ได้เอาเรียบร้อย อย่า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  เสียวอะไรไม่เสียวเลยเสียวข้างหลังมากเลยพี่ <laughs> วิวบีเกินเฮ้ยหิวว่ะหิว หิวเหรอ หิวแล้วครับเฮ้ยผมบ้าอยู่ผมลืมอะไรลืมแก๊สนี่เองเอ้ยหน้ากากเด้งอะ มาดิโอ้ไม่ต้องกลัวหรอก มาเลยจัดการได้สวย <laughs> เราคือเพื่อนกัน เรื่องงี้หรือวะอุ้ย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 มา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 นี่เลยเสร็จ เราคือเพื่อนกันครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ย่อศพให้กับ คนฝั่งตรงข้ามนะผมย่อแบบย่อให้เพื่อนร่วมทีมนะเว้ยบอกไว้ก่อนหวานเจี๊ยบ <laughs> เราหวานเจี๊ยบเลยเฮ้ยโอ้เพื่อนกูแตกเรียบร้อยแล้วก่อนเพื่อนเราคงไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะกูตายไปด้วย นี่ เรียบร้อย นี่เรียบร้อย มาดีดีมาดีดี หลังจะเพิ่งเข้าหลังจะเพิ่งเข้า โอ้เลือกที่จะจริงผมก่อนอย่างงั้นเหรอสวยสวย นี่แหละดูดูเดี๋ยวดูผลงานนี่แหละ สวยครับเรียบร้อยครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ขำๆนะผมหวังว่าจะไม่มีแบบดราม่าแบบเฮ้ยพ่อสันไดมึงไม่เล่นสันไดมึงมาเล่นของ มาเล่นแบบยังไงอะเล่นมีดเล่นหมัดทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยพี่ตาจะเพิ่งไปแล้วดึกแล้ว ต้องไปแล้ว ครับมุย นะครับเดี๋ยวลงคลิปดึกนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับถ้าเข้ามาดูคลิป <laughs> ผมอัดดึกมากนะเนี่ยลงตอนนี้กูลงตอนไหนเนี่ยเอ้ยอัดตอนนี้ลงตอนไหนเนี่ยอ่ะ ขอบคุณรับชมมากๆนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็อาจจะไม่มีอะไรมากมายนะครับคลิปขำๆสนุกๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm